สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์กันประจำวันที่ 27 มกราคม เวลาอัดก็ประมาณ 6:50 เนาะ อันนี้เราดูกันใน time frame day หรือ week ก่อนดีweek เลยนะครับ พอดีต้นสัปดาห์ที่แล้วขึ้นมาเป็นเขียวเต็มแท่งเนาะ แต่ว่ามาจบเอาในโซนของ supply ของ daily นะครับ โซนนี้เนาะ โซน supply ของ daily เพราะฉะนั้นเขาอาจจะย่อบ้างเนาะโดยปกติ ซึ่งเมื่อเช้าย่อลงมาแล้วนะครับ ใครที่ดูไลฟ์ผมเมื่อวานในวันอาทิตย์เนาะก็จะมีวิเคราะห์ไว้แหละ ว่าถ้าหลุด 2,770 ลงมาก็มีโอกาสลงมาเนาะแล้วก็ลงมาที่แนวรับเรา ของเมื่อวาน นี้ ในมุมมองคลื่นของรายสัปดาห์เนี่ย ตรงนี้เป็นทั้ง supply ของ weekly แล้วก็ daily เลยเนาะ มาดูใน day ก่อน โมเมนตัมอยากขึ้นเนาะใน week ใน day จบเป็นแท่ง อยู่ตรงกลางเนาะแต่ว่าปิดเขียว close เกิน high เดิมแปลว่าโมเมนตัมอยากขึ้น แต่ว่ามีแรงขายมาทดสอบอยู่นะครับ จริงๆโมเมนตัมยังคงเป็นขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าให้แสดงให้เห็นว่าตรงด้านบนนี้มันมี supply ของ daily มาอยู่ มีแรงขายประกอบนะครับ ถ้าวันนี้ปิดแดงต่ำโซนอีกมีโอกาสย่ออีกนะครับ มาดูในชั่วโมงบ้างชั่วโมง ของก่อนของช่วงก่อน เมื่อเช้าเนาะก่อนที่จะทิ้งลงมาเนี่ย เราต้องไปดูย้อนกันของวันที่ 24 27 สิ อ๋อ24เนาะ24เรามีโซนที่เราหาไว้ให้เมื่อวานศุกร์นะครับ นี่เนาะลงมาทดสอบโซนเราเรียบร้อยเลยนะครับ 2,753 แต่ว่ามีแหลมๆมาหน่อยเนาะแหลมๆลงมากิน liquidity เสร็จปุ๊บกลับขึ้นไปลงมาไม่ถึงโซน 2 ด้วย ใครที่โฟกัสโซนนี้น่าจะได้ของนะครับขึ้นมา ถามว่าเขาขึ้นไปที่ไหน ผมมองว่า เป้าแรกเลยคือตรงนี้เลยนะครับ ตรงปัจจุบันเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นแท่งที่ break out แล้วก็กลับไป retest แล้วก็ทิ้ง supply zone ไว้เนาะเราไปดูให้เห็นชัดๆคือใน 15 นาที ลองย้อนดูนะครับ ตรงนี้คือโซนแนวนัยยะ 2,770 ที่เราให้ไว้เนาะ บอกว่าถ้าอยากลงควรจะหลุดลงไปก่อน แล้วก็เด้งมาเพื่อหาจุดเข้า sell ทีนี้ เมื่อเช้าเขาทำให้เราเห็นแล้วนะครับ หลุด 2,770 ใช่ไหมปึ๊บ แล้วก็เด้งขึ้นมา มาทำโซนพักตัวมาเป็น supply เนาะแล้วทิ้งลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นโซนสำคัญเนาะ แนวนัยยะที่ทิ้งลงไปดังนั้น เป้าแรกใครที่ buy ขึ้นมาตรงนี้คือจุด take profit อันที่ 1 นะครับ ถ้าเขาต้านไม่ไหว มีทิ้งตรงลงไปต่อเนี่ย ก็ถือว่าจะเป็นการยังเป็นขาลงได้อยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าต้านไม่อยู่มีโอกาส test ด้านบน test ที่ไหนได้ ก็จะมีอันเดิมนะครับ 2,783 ตรงนี้เนาะถือว่าเป็น supply อยู่ใน 15 นาทีได้อยู่ อันนี้เนาะยังเป็นเป้าเดิมได้นะครับ ขยับขึ้นไปหน่อย 2,784 นะ แล้วก็ อันนี้ใช้ไปแล้วนะครับ 53 ผมลบเลยแล้วกัน ตรงนี้เนาะเป้าด้านบนมีที่นี่ เป้าถัดไปมี all time high นะครับ all time high ก็คือด้านบนเนาะใกล้ๆกัน ต้องเขียนไหม ไม่เป็นไร เขียนไว้ส่วน แนวรับถ้าเกิดว่าหลุดกลับลงมา เนื่องจากว่าตรงนี้เขา retest เป็น V shape recovery เนาะเป็นลงมาแล้วก็กลับขึ้นอย่างแรงใช่ไหม ถ้าจะกลับลงมาอีกแนว buy เนี่ยมันจะมี QM นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น QM เนาะ ก็จะมี QM อยู่ตรงนี้ เป็นจุด ที่เป็นจุดเข้านะครับ ถ้าเกิดว่าดู demand supply ประกอบกันเนี่ย แถวแถวโซนนี้มันจะมี แนวรับขึ้นมา 1 อัน ก็คืออันนี้นะครับ เป็น demand ของ 15 นาที เป็นรับเนาะ และอันที่ 2 ก็รับนี้ ที่เขาสร้าง ฐานไว้ก่อนจะเบรกขึ้นไป ก็จะมีแนวรับอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ราคาไว้ให้ อันที่ 1 ตรงนี้ อันที่ 2 ตรงนี้ แล้วก็อันที่ 3 ยังเป็นแนวเดิมที่ยังไม่ได้ใช้เนาะ ส่วนแนวต้านก็คือ supply บน คือตรงนี้เลยนะ ปัจจุบันเลยเนาะ อันนี้ตรงเนี้ย15 นาทีแนวระยะเนี่ย 2,740 ขึ้นไปมี 85 92ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะวันนี้ แนวน่าจะประมาณนี้ ถามว่าเล่นทางไหน ถ้าเกิดว่าใครมอง buy buy ข้างล่าง buy 2578โซนนี้เนาะ2550 ใครอยาก short ผมถามว่า เออ short ได้นะ เพราะว่ามันมีอาการเสียทรงให้เราเห็นเนาะ กลับขึ้นไป 2785 2770 ถ้ามีอาการเสียทรง ผมว่า short ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เนาะผมมองแบบนี้แปลว่าไม่ไปแอบทิศทางนะ เลือกจุดที่เข้าให้เหมาะกับทิศทางที่เราจะเล่นแล้วกัน เนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่า ผมรู้สึกตัวลุมๆ เดี๋ยวจะไปกินยาก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์กลางคืนนะครับ supply M15 วันนี้ฝากไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ